นี่ว่าไงนะ
พี่ดูดิ แมลงเดินไม่ได้อ่ะพี่ มันลื่นอ่ะ เห็นปะเดินแล้วขามันปัดอ่ะ เอาไม่เชื่อพี่ลองซูมดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันลื่นขนาดนี้เหรอเนี่ย
นี่พี่
นี่ครับ
สุดลับทางร้านครับผม
นะครับขอโทษนะหยิบมานี่ไม่มีเคลือบเงาเลย มีกระจัดข้าวเคลือบเบาะ นิวใช้ใครไปอ่ะนิวก็น่าจะดูเขาหน่อยว่าเขายังไงเขาพร้อมหรือเปล่าสติสตังยังไง นี่ต้องอันนี้นี่นี่เคลือบเงาจริงๆ
บางทีบางทีไม่ไม่ไม่ถึงใจไงพี่
นิว
มันต้องอย่างงี้พี่
ไม่ธรรมดา
มันได้ยินเสียงไหม
ขนาดวางขนาดวางซองอ่ะดูดิ นี่ยังปิวเลยอ่ะ
ไม่ใช่อะพี่เมื่อกี้พี่เอามือผลัก
ครับ <laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
พี่พี่ต้องวางอย่างนี้เห็นนะพี่วางวางเฉยๆ
เออเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเออเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงพอละเดี๋ยวโชว์บ้างเลยดีกว่าคันนี้จัดส่งเชียงใหม่เพื่อนๆนะครับสามแสนสองหมื่น ห้าพันบาทโอนเงินสดเป็นจำนวนเพื่อนๆ จัดส่งเชียงใหม่นะครับอยู่บ้านก็ซื้อรถได้นะจ๊ะที่รักมาส่งพร้อมกันนี่ครับขอเศร้าหน่อยน้องเอก แทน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 คันนี้นะครับ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล Japan Sunroof ท็อปสุดเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็ม่านนะครับแล้วก็แอร์แบ็กประมาณแปดใบถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แถมหมอนข้างไปอีกสองใบเป็นสิบใบนะฮะเอาให้ครบกันไปเลยฮะอยู่บ้านก็ซื้อรถได้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับท็อปสุดเลยนะ Honda นะครับ Accord สองจุดสี่ อี แอล เพื่อนๆแล้วก็เป็นตัวพิเศษนะฮะคันนี้เป็นตัว Japan นะนะครับแล้วก็เป็น Sunroof นี่ครับ ตัวพิเศษจริงๆตอนนี้ในไทยเหลือไม่กี่คันละนะครับ นะครับสามขั้นตอนง่ายๆนะเพื่อนๆนะนะครับก็สามารถที่จะซื้อรถจาก พี พี ได้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็ไปดูในเพจร้านเราได้นะครับดูใน YouTube ก็ได้นะครับสนใจคันไหนเนี่ยนะครับก็เลือกมานะครับขั้นตอนที่สองก็โอนเงินมาครบเต็มจำนวนนะครับขั้นตอนที่สามก็จัดส่งถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมคันนี้เนี่ยส่งที่เชียงใหม่นะนะครับคันนี้ส่งเชียงใหม่ก็คือน้องแบงค์นะครับแล้วก็น้องใจนะครับครับติดต่อมาทาง พี พี นะครับแล้วก็ส่งวิดีโอให้ดูแล้วส่งหลักฐานให้ดูนะครับแล้วก็โอนเงินมาชำระครบถ้วนแล้วนะครับเราก็จัดส่งเลยไม่มีปัญหารถไม่ตรงปกนะครับชนหนักจมน้ำนะครับแล้วก็ไม่ตรงตามที่คุยไว้คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับเล่มทะเบียนลำดับที่หนึ่งนะครับผมไม่มีชนหนักจมน้ำไม่เคยติดแก๊สด้วยน้องๆก็สบายใจได้นะครับชมรีวิวจบครบปุ๊บก็โอนเงินเลยนะจ๊ะอยู่หลังเต็นท์นะครับแล้วนี่ไปไหนกันหมดอีกแล้วครับเนี่ยทิ้งพี่อีกแล้ว โอ้ยังดีนะยังแหลมมาหนึ่งหน่วย
เตรียมตัวกลับบ้านแล้วก็ไป
เตรียมตัวกลับบ้าน แล้วก็หนึ่งหน่วย สุดยอดไหมสวัสดีครับ
สุดยอดเลย ยืนเช็ดทั้งวันเลย
สุดยอดเลยนะคันนี้ส่งเชียงใหม่นะครับพี่ป๊อปรถยกของเราเจ้าเก่าประจำซอยของเรานะฮะ คิดถึงรถยก คิดถึงพี่ป๊อปรถยกนะครับยกได้ยกดีนะครับจะยกทั้งทีก็ต้องคิดถึงพี่ป๊อปรถยกนะครับผมมาหาใช่ไหมคอนเซปต์นี้เลยนะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับเบอร์โทรตามที่ขึ้นไปเลยนะฮะ นะครับลูกค้าท่านใดนะครับมีเหตุที่ต้องยกรถเคลื่อนย้ายรถนะครับและไม่สะดวกนะครับก็สามารถใช้บริการพี่ป๊อปเราได้มีรถเล็กรถใหญ่รถใหญ่รถเล็กรถเล็กรถใหญ่นะครับโอ้เยอะแยะไปหมดเลย ร็อกแน่นร็อกหนานะครับคันนี้มุ่งหน้าสู่เชียงใหม่บ้านเรานั่นเองนะจ๊ะไม่ใกล้ไม่ไกลกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสิบชั่วโมงได้ไหมพี่ป๊อป สิบชั่วโมงได้เนาะนะครับน้องแบงค์นะครับแล้วก็น้องใจรอรับได้เลยนะจ๊ะจุบุ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเสียดายนะถ้าเป็นกลางวันนะเราก็อาจจะให้ เอฟ ซี ได้เห็นพวกซันรูฟแล้วก็เห็นภายในที่เป็นเบาะหนังแท้นะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวไปติดตามคลิปเต็มได้ครับมีมีคลิปเต็มลงมาอยู่
ใช่ไหมโอ้ยวันนี้เมฆสวยเนาะฝนตกปะเนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะเราก็ใช้ชีวิตกันระวังมากขึ้นนะครับอยากกินอะไรก็กินไปก่อนนะครับ
ใช่ ใช่
ส่วนแผ่นดินไหวเกิดเราจะกินไส้กรอกทอดคิดว่าของทอดไม่ดีเราไม่ได้กินปุ๊บพรุ่งนี้แผ่นดินไหว
กินโน่น
ตายเลยทีนี้ลูกยี่กินลูกชิ้นทอดเมื่อวานเลยดีกว่า
จริง
<laughs> วันนี้ก็ส่งไปหลายคันเนอะอ๋อแล้วมีส่งเบนซ์
ใช่
นะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะ
ฟอร์จูเนอร์พี่
ฟอร์จูเนอร์เราก็มีมีแคมรี่ด้วย
ใช่พี่
วันนี้บัตรบาทเลย พี่ประยูนใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ขี่มอเตอร์ไซค์จากคลองสิบเอ็ด สุดยอดจริงๆน้องนิวโอ้โหยอมใจเลยนะฮะ
มาดูเสร็จปุ๊บรายงานเบื้องบนปุ๊บเบื้องบน confirm ปุ๊บเอารถกลับ
ผลตังปึ๊ก
แล้วก็ขึ้นสไลด์กลับไปด้วย
เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถสไลด์เราแล้วก็เอารถแคมรี่ขึ้นรถสไลด์ไปด้วยอีกโอ้โหน้ำตาจะไหลน้องนิวสุดยอดจริงนะครับพี่รถให้เยอะมากเลยนะคันนั้นนะพี่โอ้โหเห็นใจแกมากเลยแกนี่ใจสุดๆนะฮะ
ก็แกมาเป็น เอฟ ซี ใหม่ที่ร้านนะพี่ก็ธรรมดา
ใจมาใจกลับ
ใช่
นะครับสุดยอดเลยฮะเรียบร้อยแล้วพี่ป๊อป
กุญแจในกระเป๋าผมนะครับไม่ต้องวิ่งตามนะครับ
ตกลงกุญแจมีกี่ชุดสองชุดใช่ไหมนะครับอยู่ในกระเป๋าพี่เรียบร้อยนะโอเค อ่ะ
น้องนิวจะไม่ได้ต้องวิ่งตามผมครับ
ขอบคุณพี่ป๊อปสวัสดีขอบคุณมากๆนะครับเป็นธุระให้หน่อยนะครับเดินทางปลอดภัยนะคุณพี่นะนะครับผมขับรถดีอย่าให้ใครแซงนะพี่นะ <laughs> หยอกหยอกหยอกเรียบร้อยแล้วครับผมมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ดอยคำบ้านเฮานะจ๊ะ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล นะตัว Japan นะครับแล้วก็เป็นซันรูฟด้วย Airbag แปดใบ บอยฟ้าแล้วก็ม่านเลยโอ้โหบอกเลยว่าออปชั่นเยอะๆมากๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วเอ๊ะขี่ไปเมื่อกี้เข้าตังค์มาแล้วเหรอ
ยัง
เอาตังค์อยู่กับพี่ปะโถเออน้องดิวตามไปหน่อยป่ะน้ำตาจะไหลพากปะโถแล้วมีตังค์เติมน้ำมันปะเนี่ยเอารีบไป
ตรงอย่างเดียวครับ